มารุชินครับผมเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปดูปีนี้ของมารุชินดอยโชวาสวยมากๆเราจัดตัวท็อปไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ dealer เบอร์หนึ่งของโลกงอนเราไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปดูตัวจริงของเราแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะเก็บเพิ่มเติมได้หรือเปล่าด้วยไปกันครับ ไปเลยไหม ไปครับเข้าไปข้างในกันไป เอาด้านนู้นด้านนู้น <laughs> ผิดทางเว้ยอ๋อเขาบอก enter กูได้ยินเป็น center มารูชินไซส์ของฟาร์มก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะเขาเน้นกระทัดรัดแต่ปลาคุณภาพสูงมากๆเลยครับ
ก็มารูชินนะครับก็จะ ถ้าพูดถึงปลาคาร์ฟเนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของดอยโชวานะครับ โคโรโมะรวมถึงโชวาแต่ว่าปีนี้เนี่ยผลผลิตของโชวาจะน้อยหน่อยจะไม่ค่อยเห็นนะครับปีนี้เนี่ยจะโดดเด่นมากคือดอยโชวานะครับจะเห็นเยอะที่สุดแล้วก็ จริงๆที่โด่งดังอีกอันนึงก็คือกินลินโชวาครับ อันนี้คือในส่วนของปลาคาร์ฟและจริงๆก็คือที่เรารู้จักกันดีเนี่ยคือธรรมสบะของเขาซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ
ไปดูลูกของเรากันตัวท็อปของท็อปของท็อปเบอร์หนึ่งเลยของปีนี้นะฮะอันนี้ลูกค้ารับไปดูแลเป็นลูกเรียบร้อยแล้วล่ะนะเราก็เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวถ่ายรวมๆแล้วให้เดาว่าตัวไหนแต่คิดว่าเดาไม่ยากเลยนะครับเชิญเลยครับ
จำไอ้นี่ได้ไหมตันโจคุจกุ
อ๋อ
นี่อยู่เนี่ย
อยู่แค่นี้เหรออยู่ข้างกันนี้เลยเดี๋ยวไปดูมีอะไรน่าสนใจบ้างไปกัน
มีอะไรบ้างครับพี่หนุ่ม
มือสั่นเลยอ่ะมือสั่นเลยอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟาร์มลับนะฮะ ทุกๆปีเราพยายามที่จะมาอย่างเงี้ยหาฟาร์มลับหาฟาร์มที่มันแบบเฮ้ยคนไม่ค่อยรู้จักแต่คุณภาพดีแล้วบังเอิญฟาร์มนี้เราเคยได้ปลาไปแล้วด้วยปีที่แล้วอย่างที่บอกตันโจคุจกุซึ่งเป็นปลาที่หายากนะแล้วแบบเนี่ยเข้ามาแล้วแบบโอ้กระชอนในมือสั่นเลยอ่ะนะส่องดูแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกๆกันว่าจะยังไงกันดี ถึงขั้น แตงกวาถึงขั้นแย่งกระชอนจาก breeder ได้ breeder บอกโปรโปรโอ้ใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ย โอ้
ว้า ใช่ที่นี่ก็ ปลาคุณภาพดีครับ แล้วก็มีวาไรตี้อย่างเช่นพวกไอโคโรโมะที่หายากๆอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ในนี้ด้วย
ไอโกโรโมะก็คือโกโรโมะที่มัน สีตรงสีแดงของมันอะที่มีไอ้นี้ทับอะมันจะออกแดงหน่อยไม่ได้ดำองุ่นถ้าดำองุ่นมันจะเป็นบูโดโกโรโมะ การมาเลือกปลาญี่ปุ่นมันมีความสนุกอย่างเงี้ยฮะสังเกตนะโทนเสียงมันจะเป็นคนละโทนกับเมื่อกี้ตอนที่กำลังเดินเข้ามาเว้ยคือ อะไรที่เราคาดบางทีเราไม่ได้แล้วอะไรที่เราไม่ได้คาดอ่ะพอมันเจอแล้วมันจะแบบเชี่ยมันต้องทำงานแล้วอะนะฮะถ้าได้ยินเสียงข้างหลังคือกำลังตักน้ำลงกะละมังแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเลือกกันเลยนะฮะอันนี้คือปิดกันเป็นกล่องๆแน่นอนถามว่ามีอะไรที่น่าสนใจในนี้บ้างสายโกซังเก้ปลาสายหลักนะฮะราคาน่ารักแล้วเป็นปลาที่ผมดูแล้วน่าจะโอเคแน่ๆสำหรับจะเลี้ยงเล่นก็ได้เลี้ยงแบบกึ่งจริงจังก็ยังได้อยู่แล้วที่สำคัญคือจำได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกปีที่แล้วเราได้ปลาของเขาไปแล้วก็คือตัวตันโจคุจากุซึ่งเป็นตัวใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดปลาวาไรตี้เขายังทำตัวใหญ่ได้ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องไซส์ละทีนี้เราก็จะอยู่ที่ว่าอันไหนที่มันตรง taste เราตรงใจเราแล้วดูซิว่ามันจะจบแค่กล่องเดียวจริงหรือเปล่าแต่ลางสังหรณ์ผมว่าไม่ใช่ว่ะ ไปเลย ตัวนี้คือพ่อคือแม่ปลาตัวนี้คือแม่ปลาของไอ้บ่อที่เรากำลังตักกันอยู่เนี่ยฮะโอ้สุดยอดเลย โอ้ โอ้ คิมิชัว โอยากอยโอ้โอยากอย เรียบร้อยหนึ่งฟาร์มสบายตัวสบายใจจำได้ไหมตอนแรกผมบอกว่าลุ้นกันว่าจะได้กล่องไหมแม่งโดนไป2เว้ย เนี่ยมาฟาร์มญี่ปุ่นมันสนุกอย่างเงี้ยฮะคือไอ้ฟาร์มเนี้ยจะบอกว่าผ่านบ่อยนะแต่ไม่ได้แวะ แต่เนี่ยพอแบบดวงมันจะได้เขาเรียกว่าดวงมันสมพงษ์อะเรียบร้อยสบายๆเลยปลาดีครับปลาดีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันแต่ไม่รู้ว่าวันที่คลิปออกปลาจะยังเหลืออยู่เปล่านะฟาร์มอยู่ตรงไหนเหรอ เห็นไหมคุณตาไหม อยู่ข้างๆมารูชินเลย ข้างเลยคือแล้วมาที่นี่หลายปีแล้วด้วยนะแต่ไม่เคยเดินเข้าไปเคยซื้อปลาเขาแล้วด้วยนะฮะเนี่ยถึงบอกว่าพอดวงมันจะได้พอดวงมันจะสมพงกันปุ๊บมันก็ได้ง่ายๆนี่เป็นหนึ่งในฟาร์มลับนะครับเป็นความสามารถพิเศษของ Easy Koi ที่เราสรรหามาฝากพี่ๆกันมารูโชนะจำชื่อให้แม่นๆปลาดีแน่นอนขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ห้องไลน์ด้วยนะฮะไปคุยกันในนั้นเพื่อนๆเยอะมากเลยขอบคุณที่ติดตามไปฟาร์มถัดไปกันครับผมสวัสดีครับ